ในบทนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ถึงเครื่องมือต่างๆนะครับที่ใช้ภายในโปรแกรม Adobe Flash กัน แต่ว่าก่อนอื่นนั้นผมจะขอแนะนำให้รู้จักกับลักษณะของกราฟิกนะครับ2รูปแบบที่จะใช้กันภายในโปรแกรม Adobe Flash นะครับซึ่งจะมีหลักๆอยู่ 2 รูปแบบก็คือรูปแบบ Bitmap แล้วก็รูปแบบของ Vector นะครับ รูปแบบของ Bitmap แล้วก็ Vector นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อนี้ว่าลักษณะของกราฟิกทั้งสองนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะมาดูรูปแบบของ Bitmap กันก่อนนะครับ รูปแบบของ Bitmap นั้นก็จะเป็นไฟล์ ซึ่งอาจจะเป็นไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากโปรแกรมกราฟิกทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น Photoshop หรือว่าโปรแกรม Paint ภายใน Windows นะครับ ลักษณะของภาพนั้นก็จะเป็นภาพที่มีการแสดงผลเป็นรูปแบบของพิกเซลนะครับ อย่างเช่นกล้องดิจิตอลต่างๆ ที่ถ่ายมาก็จะเป็นรูปแบบของภาพกราฟิกแบบ Bitmap ซึ่งลักษณะของภาพแบบ Bitmap นี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นลักษณะของการแสดงผลในรูปแบบของพิกเซลที่จะเอาพิกเซลต่างๆ นั้นมาเรียงต่อกัน เมื่อเราทำการขยายนะครับ อย่างเช่น เราขยายจุดใดจุดหนึ่งขึ้นมาจะเห็นถึงเม็ดพิกเซลนะครับที่จะแสดงผลเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ ลักษณะของสีนั้นก็จะแตกนะครับ ถ้าหากว่าเราขยายมากๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ภาพนั้นไม่คมชัดนะครับ นี่คือข้อเสียของในส่วนของ Bitmap แต่ว่าข้อดีของภาพ Bitmap ก็มีนะครับ คือข้อดีของภาพชนิดนี้นั้นสามารถที่จะแสดงรายละเอียดได้ใกล้เคียงกับภาพจริง ซึ่งลักษณะของการแสดงรายละเอียดได้อย่างนี้นะครับ จึงเป็นที่นิยมใช้กับการถ่ายภาพทั่วๆไป อย่างเช่น ภาพที่ถ่ายจากกล้องดิจิตอลตรงนี้นะครับ ก็จะให้ภาพที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ซึ่งภาพที่ถ่ายออกมานั้นก็จะมีความเสมือนจริงมาก และนี่ก็คือภาพในลักษณะของ Bitmap ทั้งในส่วนของข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของภาพเวกเตอร์กันบ้างนะครับ ดูผิวเผินแล้วก็จะเห็นนะครับว่าภาพในส่วนของเวกเตอร์นั้นมีความคมชัดมากกว่าภาพในส่วนของ Bitmap และถ้าหากว่าผมซูมลงไปนะครับในส่วนของภาพของเวกเตอร์ ไม่ว่าจะซูมไปมากแค่ไหนนะครับ ลักษณะของภาพเวกเตอร์นั้นจะมีความคมชัดมากเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าภาพนั้นจะเล็กหรือว่าใหญ่ นี่ก็คือข้อดีของภาพรูปแบบนี้นะครับ โดยภาพชนิดนี้นะครับจะไม่ใช้การคำนวณพิกเซลเหมือนภาพชนิด Bitmap นะครับ แต่จะใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพ ซึ่งจะทำให้เส้นและก็ลวดลายต่างๆ ที่ประกอบกันเป็นภาพนั้น เป็นภาพที่คมชัด ไม่ว่าจะขยายมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ก็คือข้อดีของภาพชนิดนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถจะปรับย่อขนาดขยายขนาดได้ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความละเอียดของภาพนะครับ
ไม่ว่าภาพนั้นจะใหญ่แค่ไหน
เราก็สามารถจะได้ภาพที่มีรายละเอียดที่คมชัด แต่ว่าเนื่องจากว่าลักษณะของ ภาพที่สร้างจากการใช้คอมพิวเตอร์สร้างรูปทรงประกอบกันขึ้นมาผ่านการคำนวณทางคณิตศาสตร์ มีข้อจำกัดในการแสดงความเสมือนจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าภาพถ่ายนั้นนะครับมีการไล่ของโทนสี อย่างเช่นใบไม้อาจจะมีสีเขียวสดนะครับแล้วก็ไล่ไปสีเขียวอ่อน ภาพชนิดนี้นั้นจะไม่สามารถให้ภาพที่สมจริงได้นะครับ เพราะว่าลวดลายของภาพนั้นจะให้ภาพที่คมชัดอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากเกิดจากการคำนวณของสูตรทางคณิตศาสตร์จากคอมพิวเตอร์ จึงทำให้ลักษณะของการไล่โทนสีเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ จากกราฟิกประเภทนี้ นี่ก็คือลักษณะของภาพทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ทั้งเวกเตอร์แล้วก็ bitmap ซึ่งลักษณะของภาพที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานภายในหน้าเว็บเพจนะครับ ก็จะเป็นภาพในส่วนของภาพเวกเตอร์นะครับ เพราะว่าภาพเวกเตอร์นั้นเป็นภาพที่มีความคมชัด มีขนาดที่เล็กนะครับ ถ้าหากว่าเรานำไปตกแต่งให้กับในส่วนของหน้าอินเทอร์เน็ตของเรา ก็จะทำให้เราสามารถจะโหลดภาพต่างๆ เหล่านั้นดูได้ง่ายขึ้นนะครับ และโปรแกรม Flash นั้นทุกเครื่องมือที่สร้างขึ้นมานั้นก็จะสร้างรูปแบบของภาพที่เป็นภาพเวกเตอร์ดังตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ และนี่ก็คือความแตกต่างของภาพนะครับ